นึกอยากกินมันนึ่งฟักทองนึ่งพะนะเผือกนึ่งพะนะ แต่ว่าบ่อยากซื้อแบบสำเร็จอยากแบบซื้อมานึ่งเองซี้แหมก็เลยย่างไปคิดว่าป้าเลามาขายนะแม่นอีหลีเลามาขายมื้อนี้ อ่า โลละสามสิบบาทคือรวมกันเลยจั่งซี้นะ แถมมาอีกต่างหาก แล้วก็อยากกินไอ้บักอึนึ่งบักอึนำจั่งซี้นะนี่นะอยากกินสามสี่อย่างนี่นึ่งนะ เบิดนี่นะร้อยหกสิบบาท ซื้อไอ้พริกต้นหอมผักชีตะข่าตะไคร้มาไว้นำ ฝรั่งบ่งามดอกเพิ่นขายโลละยี่สิบบาท มันลูกบ่สวยนะ ลูกบ่ค่อยสวยดอกแต่ว่าก็เอามายี่สิบบาท แล้วก็อยากกินนี่ มีแต่ผักเลยนี่ อันหัวปลีเอาสองอัน เพราะว่าอันอยู่หน้าบ้านมันมีเห็นมีอยู่สองปีก็เลย อั่น เห็นเลาขายก็เลยซื้อมาอีกมันจะได้น้อยนะ ก็เลยซื้อมาอีกสองหัวปลี อืม เพิ่นแถมมาให้สองอัน ซื้อสองเพิ่นแถมสอง เนี่ยทั้งหมดเนี่ยร้อยหกสิบบาท พายจนเซหนัก เพราะว่าของมันหนัก <laughs> ของมันหนัก แล้วก็ ที่ย่างไปนำก็คืออยากกินนี่อยากกิน อินทผลัม อินทผลัม อันนี้เก้าสิบบาทนะคะ โลละเก้าสิบบาท อยากกินมาหลายวันแล้วอินทผลัม แล้วก็ได้ส้มโอ ส้มโอ ได้ส้มโอมาด้วยนะจ๊ะ ส้มโอแพ็คยี่สิบบาทนี่ยี่สิบบาท ส้มโอ ก็ได้ผัก เพราะว่ากินสลัดพร้อมเด้อ ได้ผักมากินสลัดพร้อม แล้วก็มีเห็ด อืม ได้เห็ดมาด้วย ซื้อมาไว้เพื่อแบบ ซื้อมาไว้นะ เห็นมันงามก็เลยซื้อมาไว้ ก่อนกลับก็เลยแวะเซเว่นเด้อ น้ำปลาลดราคาเหลือยี่สิบเอ็ดบาทมั้ง น้ำปลายี่ห้อนี้เขาบอกว่ามันอร่อยก็เลยลองมาชิมดู ได้น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าเบิดพอดีเด้อ แม่เหรียญเด้อ แม่เหรียญแม่เหรียญแม่เหรียญสองสองขวดลดราคาอยู่ในเซเว่นนะจ๊ะ เอ่อสองขวดสี่สิบหกบาท มันลดมันลดสิบสิบบาท แล้วก็ออมอ่าสมาชิกอะ all member อีกสองบาทจั่งซี้นะ ก็เลยได้มา แวะแวะเซเว่นพร้อม แต่ว่าอันนี้อร่อยลองชิมเบิ่งแล้วเนี่ยอร่อยดี แต่ว่าอย่างอื่นก็บ่รู้ต้องไป ล้างแล้วก็นึ่งไว้ไปออกกำลังกายเสร็จแล้วก็สิได้กินเลยนี่ มันกับฟักทองบ่ทันได้ออกกำลังกาย เดี๋ยวไปนึ่งล้างแล้วก็นึ่งไว้ ส่วนอันนี้ก็ เดี๋ยวเฮ็ดเดี๋ยวค่อยจั่งแช่น้ำบักนาว เฮ็ดซื้อหมูสามชั้นมา หมกปลีกล้วย เราจะมีหมกปลีกล้วยใส่หมูสามชั้นนะจ๊ะ เมนูนี้ ถ้าลองมาชิม มีแต่ผลไม้ มีแต่ผัก มีแต่ผลไม้ บ่มี บ่มีแบบว่าเนื้อสัตว์ใดๆทั้งสิ้นเลยนี่ มีแต่ผักเลยนี่ มีแต่ผลไม้ ไปเมื่อย เหงื่อแตกสาสะ ร้อนอยากกินน่ะ ก็เลยอยากกินอินทผลัม อยากกินผลไม้ เขากำลังเก็บพอดี ดีนะไปทัน <laughs> ดีนะไปทันแล้วก็ได้ ได้แก้วมังกร ได้ผลไม้มา อยากกิน กินข้าวแล้วมันก็จะอยากกินของหวานจั่งซี้นะ กินขนมหวานมันจะโหยหาขนมหวานก็เลยกิน อยากได้กินผลไม้หวานหวานแทน แทน แทนขนมหวานจั่งซี้นะ ก็เลยไปหาซื้อมื้อวานยามมื้อแลงว่าจะไปซื้อแล้วฝนมันตก ก็เลยอด ยามมื้อเช้าก็จะไปแต่เช้าหลายมื้อก็บ่ได้ไป <laughs> บัดนี้ก็เลย มื้อเช้าก็เลยลองย่างไปเบิ่งจั่งซี้นะ เพราะว่าป้าก็ ก็เดาใจป้าว่าป้าเลาสิมาขายไอ้พวกเผือกพวกมันอิหยังจั่งซี้บ่ ซี้นะ เพราะว่าเลาสิเอามาขายพวกเผือกพวกมันพวกผักอิหยังจั่งซี้ เลาจะขายถูกจั่งซี้นะ เดี๋ยวเลาก็แถมแถมแถมให้ บางทีก็ว่าบ่เอาบ่เอาบ่เอา เอามาแล้วก็กินบ่เบิดจั่งซี้นะ แถมหลายแถมพวกผัก เวลาซื้อผักนี่แล้ว อ่า บักเขือบักอิหยังเนี่ย เลาก็แถมจั่งซี้นะ โอ้ อยาก มื้อวานเห็นมีคนเฮ็ดน้ำพริกกะปิ อยาก อยากกินน้ำพริกกะปิ อยาก บ่ได้เฮ็ดน้ำพริกกะปิมาหลายปีละ แต่ว่าต้องซื้อกะปิแบบดีดีมาไว้เฮ็ดน้ำพริกกะปิก่อน แค่นี้แหละ เอาให้เบิ่งว่ามื้อนี้ได้อิหยังมาแหน่ เดี๋ยวเตรียมตัวไปออกกำลังกายกัน